สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่พามาเมืองทุเรียน แปลงในงามแห่งครับ อยู่ซอยวัดประขอวัดบ้านพืชอุดมตำบลบุแปงอำเภอน้ำเยืนเฮา เดี๋ยวพามาเบิ่งเจ้าของสวนมันครับมันเฮ็ดจังไดคือได้งามครับ อุ้ยตาดอกกำลังสิออกครับ
ครับมันกำลังสีตัด
กำลังสิออกตาดอก สวัสดีครับ อ้ายชื่อหยังเหรอ
ผมซื้อต่อยครับ
ชื่อต่อย
ครับ
ชื่อต่อยอันตัวนี้อยู่บ้านพืชอุดมเนาะครับ
พืชอุดมครับ
พืชอุดมบ้าน ตำบลบุแปงอำเภอน้ำยืนเฮาเนาะครับเป็นแปลงทุเรียนจักไร่บ่ครับนี่
แม่นครับ พื้นที่ทั้งหมดนี่ประมาณยี่สิบเจ็ดไร่ครับ
โอ้ยทุเรียนยี่สิบเจ็ดไร่
เพราะว่าแบ่งแบ่งกับเบิ่งโปรไฟล์กับอ้ายนะตัวนี้ตัวนี้ของผมตัวนี้ของอ้ายครับ
ครับ อืมแปลงใหญ่แห้งงามแห้งครับ ตัวนี้จักปีครับนี่
ตัวนี้สี่ปีแล้วครับสี่ปีกว่าๆครับ
สี่ปี ทุเรียนสี่ปีเบิ่งเด้อครับ โอ้ยบ่สิหกเม็ดบ่ครับนี่
ประมาณนี้นะครับที่ถึงครับ
โอ้ ทุเรียนสี่ปี เพิ่นเอาหน่วยไหนจักปีแล้วครับนี่
เริ่มเอาไปกายแล้วครับ
ปีกายบ่ครับ
ประมาณต้นละสิบกว่าหน่วยนะครับพี่กาย
อืมต้นละสิบกว่าหน่วย
ลองใบเบิ่งนะครับลองลองเอาใบเบิ่งซื่อ
โอ้ยต้นใหญ่แห้งครับ เบิ่งลำต้นนี่ครับ ตัวนี้ตาดอกมันบ่ครับนี่
แม่นครับกำลังออกครับ
อืมๆตาดอกมัน
กำลังสิเริ่ม
โอ้ย นี่ครับ เบิ่งลำต้นครับสมบูรณ์แฮงครับตอนปลูกนี่ซื้อมาปลูกนี่ต้นใหญ่บ่ครับ
ประมาณเพียงแอวนะครับประมาณ
ประมาณเพียงแอว
ประมาณแปดสิบเซนนะครับ
แปดสิบเพนโอ้ย
ครับ
ต้นยังงามครับเป็นดินแดงเนาะครับนี่เนาะ
ดินแดงครับดินแดงดินเหนียวดินร่วน
ดินแดงดินเหนียว เพิ่งดูแลเราโอ้ยทุเรียนห่างจักเม็ดครับนี่
ตัวนี้ปลูกแปดคูณแปดครับ
แปดคูณแปด แปดคูณแปดนี่สี่ปีไหวว่ามันหกปีผมสิจอดกันบ่ครับ
คิดว่าคิดว่าที่จอดกันนะครับนี่ตัวนี้ปลูกเก้าคูณแปดครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ปลูกห่างกว่าแม่นบ่ครับ
ตัวนี้ระยะแถวสิบเก้าเมตรนะครับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เก้าเมตร
ตัวนี้จักปีครับนี่
ตัวนี้สามปีครับ
สามปี สามปีกับว่ามันคักแล้วนี่ ต้นทอเสาหนาหาล่ะ โอ้ยครับ มึงพี่ครับเนี่ยมันไปผลครับยาวไปสุดเลยครับโอ้ย งามอีครับ
ปีนี้เพิ่นเอาเต็มที่ดอกปีนี้มันสมบูรณ์แฮงหน่วยเพิ่น
ครับ
เพิ่นว่าสิว่าจักสี่สิบหน่วยเลยละปีนี้
ต้นหนึ่งบ่ครับ
แม่นครับ
สี่สิบหน่วย
เพราะว่า เพราะว่าปีกายของเขาเจ้าเอานี่ เศร้ากว่าหน่วยทั้งต้นเขาเจ้าบ่โสมเลย อายุอายุพร้อมกันนี่แหละ
อืม อายุพร้อมกันบ่ครับ
แต่เบิ่งของเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าว่ามันมันบ่เกี่ยวดอกว่าแต่ดูแลดีเขาเจ้าว่านะ
ครับตัวตัวนี้สี่ไอ้สี่ปีนี่จักต้นครับนี่
สี่ปีประมาณจักต้นนะเดี๋ยวผมประมาณ
โอ้ยงามอีครับ
ประมาณหกสิบต้นนะครับ
หกสิบต้นป๊าดมึงตาดอกมันครับ ตอนซ่อนนะครับจุดน้อยก็สิบานโอ้ยงาแต่ละงาแต่ละกิ่งนี่ รับลูกเลยเป็นสิบพุ่นนะครับ <laughs> สี่สิบหน่วย
คันคันแต่งคันแต่งกิ่งห่างนี่ผมว่ามันสิมันสิดีกว่ากิ่งถี่เด้เพราะว่ากิ่งมันสิสมบูรณ์นะ
แม่นครับอยู่หันอยู่หันย้อนว่าเสียดายกิ่ง
ครับ ครับ
สิตัด
ผมไปเบิ่งผมไปเบิ่งสวนใหญ่เขาเจ้าแล้วมัน กิ่งห่างก็กิ่งแต่ว่ากิ่งเขาสมบูรณ์นะบาดนี้กิ่งสมบูรณ์มันห้อยหน่วยหลายๆนะ
แม่น
ครับ
คือคือผมไปเบิ่งมาเพิ่นก็ว่าให้ได้ยี่สิบสี่กิ่งบ่ต้นนั่นล่ะ
ครับ นี่ผมก็คิดว่าสิแต่งอีกอยู่เด้นี่ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนให้มันให้มันลงตัวกว่านี้ก่อนนะ
เออ บอกบอกทุเรียนมือใหม่หน่อยเด้อครับ บอกเวลาตอนกิ่งเนาะให้ให้ให้บ่ต้องจงไว้หลายเนาะครับ
ครับครับ
อุ้ยหันมันแต่งจงไว้หลายโพดงา
แต่ว่าต้องเวลามันงามอยู่ใบมัน แต่ว่ากิ่งสิมันสิบ่ค่อยใหญ่นะกิ่งสิบ่ค่อยช่วงก็กิ่งสิบ่ค่อยสมบูรณ์นะ
กิ่งบ่ใหญ่เนาะ แม่นครับอยู่นี่กิ่งเพิ่นนี่อุ้ยใหญ่แฮง
คือกิ่งใหญ่นี่โอ้ยมันมันการห้อยหน่วยมันแบบว่ามันมันเต็มที่อะนะ
ครับอุ้ยทุเรียนเรางามอีหลีครับ สุดยอดทุเรียนเลยครับคือว่างามอีหลีครับ
บางเทื่องาหลายก็จริงอยู่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ายามห้อยหน่วยก็บ่กล้าห้อยไปสุดแต่บาดมันหยังงาน้อยแม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ครับ อืม
บ่หลายก็กล้าห้อยแต่ซ้ำนี้แม่นบ่ล่ะ
ตัวนี้เอาหมองเอาไว้หน่วยบ่ครับเนี่ย
ซ้ำครับซ้ำนี่ฮอดนี่ซ้ำนี่
อืมถ้าเลยมานี่มันมันสิหักบ่หรือจั่งใดครับ
มันมันก็บ่มันก็บ่บ่บ่มันเขาบ่พาเฮ็ดนะครับ
เออเขาเขาส่วนมากก็สิให้ห้อยข้างในเนาะครับ
สอบมืออาชีพก็สิบ่ไว้จังซั่นนะครับก็สิไว้แต่ข้างคันงาบ่ใหญ่เด้
อืม ครับ
คันงาใหญ่มันแม่นอยู่นั่นแหล้วห้อยมันได้มันก็
อืม ครับอุ้ยงามันแต่ละกิ่งเราเฮ็ดงามอีหลีครับ ไปเบิ่งได้หลายต้น
งามของเราอยู่
ครับ สุดยอดแฮงครับ ทุเรียนสี่ปีครับ
ตาดอกต้นที่ดกแฮง
แนวนี้ผู้ผู้ใดมาเบิ่งก็สิเถียงสวนอยู่เดะครับ
ว่ามันใหญ่โพดบ่ครับ
ว่ามันใหญ่โพด <laughs>
เขาเจ้าก็บ่เบิ่งพวกเกษตรเขาเจ้าก็บ่เบิ่งหลายเด้อล่ะ
แม่นอยู่ดอกครับ ผมว่ามันงามอีหลีแหม
ก็ใบสมบูรณ์ดีเนาะ
ตัวตัวนี้เป็นหอยนี่กันแมลงบ่ครับ เพิ่นใช้หยังหนอ
แต่จีมันมันเป็นยาเป็นยาดักแมลงวันทองธรรมดาล่ะ
โอ้ เป็นยาบอกมัน มันมามันสิติดแม่นบ่นี่
เฮ้ย ครับ
โอ้ดีแฮงนี่ตัวนี้
แต่จีมันแต่จีมันเจาะมันมันมันมาเหี่ยวใส่บักเงาะนะมันเน่านะ
อืมๆ
ก็เลยมันเหลือก็เลยเอามาห้อยไว้จังซี่
ตัวนี้เพิ่นแปลงมาใส่กันแมลงครับสุดยอดแฮงครับ
ครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ละงาครับ
ตาดอกเป็นกำลังออก
ตาดอกโอ้ยเพิ่นว่าสิไว้สี่สิบหน่วย
แต่ว่าเป็นวิกายหน่วยใหญ่แห่งในแต่ละแต่ละต้นเพราะว่ามันจงไว้บ่หลายหน่วยมันเลี้ยงสมบูรณ์นะ
อืมนี่ตาดอกมันอาดทุเรียนนี่เป็นดอกไต่ไต่ไต่งาด้วยครับไต่กิ่ง
เบิ่งติล่ะไปจังได
นี่พี่ครับมันเปไป
แต่ว่าตัวนี้เขาบ่ต้องเอาไว้ดอกติดเอาเลย
อืมตัวนี้มันปลายใบมันบ่ไปเดี๋ยวมันดอกบานเดี๋ยวเป็นไงมาถ่ายเบิ่งอีกครับอุ้ยสุดยอดหนึ่งตามันครับคือละตาดอกเบิดแน่นอนนี่ครับแม่นบ่
แม่นครับ
ป๊าดเบิ่งลำต้นนี่น่าแปลกแล้วมั้งทุเรียนสี่ปีครับใหญ่อีหลีครับ
ปงจักหน่อยบัดเอาอันนั้นเอายามาพ่นใต้ใต้ท้องกิ่งมันน่ะให้ให้ให้ช่อดอกมันยาวจักหน่อยเนาะ
อืมมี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 ตัวเสริมอีกแม่นบ่ครับ
มันมีอยู่ครับ <coughs> ดึงช่อดอกให้ยาวนะ
อืม ดึงสอดอกให้ยาว
ครับ
ให้ให้
ให้มันสมบูรณ์เอาง่ายๆ
ครับ ให้มันแข็งแรงเนาะ
ครับครับ
อืม
บ่ให้มันฝ่อบ่ให้มันหล่นจังซี่นะมันสิสมบูรณ์อยู่กัน
ครับ โอ้ย สี่สิบหน่วยหน่วยละห้าร้อยสองหมื่น
ผมว่ารับได้ในต้นซ้ำนี่สี่สิบหน่วย
เพิ่นว่าจะเอาสี่สิบหน่วยครับ
เพราะว่าสมเพราะว่ามันสมบูรณ์เนี่ยผมว่า
แม่นครับมันสมบูรณ์อีดีครับใหญ่อีดีครับ ครับ
พี่กายพี่กายตัดถิ่มก็หลายได้หน่วยมัน
โอ้
แบบว่ามันเป็นไม้บ่กล้าเอาไว้หลายนะครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยตัดออกยานยาน เนี่ยเนี่ยมือใหม่เนาะก็ยานว่ามันพลคนก็ว่าอย่ามันโซ่มันตายจังซี่นะก็เลยตัดออก
ครับเพิ่นได้ยินแต่เพิ่นว่าแบบนั้นเนาะ
ครับครับ
อืมเพิ่นว่า
ปานนี้ปานนี้ไปศึกษาบางหลายสวนแล้วเขาเจ้าเขาจะเอาไว้ได้เขาเจ้าก็ว่ามันบ่เป็นหยังว่าแต่เราดูแลดีจังซี่นะ
เออว่า
ว่าแต่เราเราเราตัดหน่วยปุ๊บเราก็ฟ้าวฟื้นฟูสภาพต้นมันให้มัน
ว่าแต่เขาเตรียมความพร้อมของมันเนาะครับ
ครับครับครับ
อืมระบบ
บ่แม่นว่าปล่อยบ่แม่นว่าออกแล้วปล่อยเรื่อยตามเรื่อยนี่มีโอกาสโอกาสรอดก็บ่หลายปานใด
ครับ นี่สปริงเกอร์เพิ่นก็สิว่างสองต้น แต่ละแต่ละบ่ได้เขียนโคตรเหงาเพิ่นว่างฝังมาเลยครับเพิ่นเตรียมไว้พร้อม ให้น้ำนี่โดนบ่ครับ <coughs> ต้นใหญ่ปานนี้
ประมาณสามสิบนาทีสามสิบห้า
สามสิบนาทีต่อต่อแถวเนาะครับ
ครับ
อืม มันนี่ครับใหญ่แห้งครับงามแห้ง เบิ่งเบิ่งใบมันบอกครับ ใบเราแบบสุดยอดเลยครับ
ใบหนาใบแข็ง
ใบหนาใบเขียวเข้มอยู่นี่ใส่อันซอยทางใบนี่ใส่เป็นตัวใดครับ
พวกกรดอะมิโนพวกและพวกปุ๋ย
พวกอาหารทางใบเนาะครับ
เม็ด ครับธรรมดา
ที่ใบเขียวงามแม่งครับ สุดยอด
นี่ผมว่าผมว่ากิ่งทุเรียนให้มันอยู่ให้มันความห่างซ้ำนี่มันสิพอดีผมว่า
อืม
เนาะ
ครับ
เพราะว่ายามมันใหญ่ขึ้นมันสิมันสิเบิ่งพอดีเลยเด้
แม่น
มันสิเบิ่งพอดีเลย
อยู่หันบันมันใหญ่มากมาตัดออกโอ้ยเสียดายแฮะ <laughs> สอนกัน
มันซ้อนกันมาเนี่ย
ครับ
คันเราน่าแต่งแต่น้อยมาหามาแต่งทีหลังมันก็นานใหญ่เลยผมว่า
แม่นนี่นี่นี่เพิ่นเพิ่นแต่งตอนใหญ่เนาะครับเนาะ
มันมัน
นี่นี่เนาะเพิ่นแต่งตอนใหญ่ถามว่าเพิ่นสิตัดนี่เพิ่นคิดอยู่เพิ่นเติบอยู่เด้ครับ
ครับ คิดเสียดายหลายเติบอยู่
เออความเพิ่นสิตัดนี่คิดได้เติบอยู่ครับ
บัดนี้ก็ไปศึกษาเบิ่งหลายสวนพวกสวนใหญ่เขาเจ้าเขาเจ้าบ่เอาไว้หลายบาด
อ่า
เขาเน้นว่าเอาไว้ห่างกิ่งใหญ่ห้อยหน่วยได้หลายกว่ากันบาด
อ่า ถ้าเป็นไปได้นี่ให้แต่งกิ่งแต่งตอนไหนครับ
เพราะว่าเริ่มมันมันก็แล้วแต่คือกันนะเบิ่งไปเรื่อยคือกันครับคันมันหนาแฮงเฮาเนี่ยเบิ่งมันหนาเฮาก็ ก็ถือไกลไปนั่นก็ตัดออกไปนำสินะครับตัดออกไปเรื่อยเพราะว่าเข้าสวนเสมอเนาะ
อ่าตาลองนำเนาะ เข้าของสวนหัวทุเรียน
เฮาก็เบิ่งไปนำเฮาเบิ่งทรงพุ่มตัวนี้คือหนาแท้ก็ย่างเข้าเลยแล้วเบิ่งก็ตัดออกตัวใดมันหนาเฮาก็กะเบิ่งเบิ่งบ่ดีเฮาเฮาก็พอไว้ซะก่อน
ครับ อืม อืมนี่เวลาเพิ่นแต่งกิ่งมันก็สิจงไว้บ่ให้ตัดจำเนาะครับนี่ เพิ่นก็สิมีเคล็ดลับของเพิ่นน่ะ โอ้ยผมมาซ่อนได้ดอกมันอีกแล้ว <coughs> ถ้ามันบานมันสิเป็นตะเบิงแฮง
คือตัวนี้ผมว่าบ่ต้องเอาไว้ตัวนี้ผมว่า
ตัวตัวนี้มันบ่
คือครับตัวนี้อนาคตก็สิได้ตัดออกได้นี่เพราะว่ามันมันสิไปสอดหมู่นะตัวนี้เห็นบ่ไปงอดอยู่
อืม อ๋อ กิ่ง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 ถ้าไปสอนหมู่นี่
นั่นตายแล้วเห็นบ่น่ะ
โอ้นั่นมันมันบ่มียอดไป
<coughs> ครับ
เพิ่นแนะนำให้ตัดออกครับแบบนี้
ครับ
สำหรับทุเรียนมือใหม่สิเฮ็ด
มันกิ่งนั่นก็กิ่งนั่นเอาออกได้เลยนะ
อืมอืมอืมกิ่ง
แม่นครับ
กิ่งหน่อยมันบ่ครับ
กิ่งบ่สมบูรณ์มันเอาไว้ก็หอยหน่วย เอาบ่ได้
หอยหน่อยบ่ได้
ครับ
อืมเพิ่นเพิ่นเน้นนี่กิ่งไหนเรียวๆเพิ่นบอกให้ตัดเลยครับ
มันหอยได้ปีหนึ่งปีสองมาก็บ่ย่างนางงาซ้ำนี่ตายไปเลยแห้งไปเลยครับ
ตายไปเลย เพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงลูก
ครับ ครับ
อ๋อ
กิ่งบ่สมบูรณ์ตัดออกเลย
นี่ครับกิ่งกิ่งแบบนี้ อุ้ยซื้อว่าใหญ่งามครับ มาเฮ็ดได้สมบูรณ์ครับครับดินแดงครับ
ที่แรกมันเฮ็ดบ่หลายเนาะเฮ็ด <laughs> เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดประมาณนี้ล่ะเฮ็ดหาหกแถวล่ะ
อืม
ก็เฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดยากอะนะก็เลยเฮ็ดเบิ่งบาดนี้เฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ว่าโอ้มันมันคือจั่งพอเฮ็ดได้อยู่นะ
อืม ครับ
ก็เลยปลูกเพิ่มบาดนี้
อืม
ก็เลยต่อสุดเลย
ทั้งหมดเป็นจักไร่บัดครับ
ดินยี่สิบเจ็ดไร่เหลือประมาณสี่ไร่ทั้งลุ่ม
โอ้ยยี่สิบเจ็ดไร่
ครับว่าสิปลูกเพิ่นว่าสิปลูกต่อปีนั่นล่ะมันเบิด
ยี่สิบเจ็ดไร่ นี่เฮาคุยกับเศรษฐีใหญ่เลยครับ
โอ้ โอ้ยเนาะให้เป็นอีหลีได้แม่เนาะ
อีก อีกอีกสี่ปีแล้วเราก็รับเอาเลยนะต้นละหมื่นเนาะมันจักรจักร้อยต้นครับนี่
อยู่นี่สี่ร้อยกว่าต้นครับ
สี่ร้อยกว่าต้นห่วยเงินสี่ล้านนี่บ่ไกลเลยครับ <laughs> ผมไปเบิ่งทุเรียนมาผมออนซ่อนแห้งโอ้ยสุดยอดเลยครับครับโถ
พี่กายมันไหวหน่วยน้อยหน่วยใหญ่แห้งพี่กายหน่วยละหกเจ็ดโลพุ่นโอ้แต่หน่วยใหญ่ครับ
ครับ หน่วยหนึ่งบ่ครับหกกิโล
ครับ
อืมพี่กายเพิ่นไหวจักต้นครับนี่
มันก็เป็นบ่เบิดทุกต้นดอก
อืม
เมื่อต้นใหญ่ๆสิมันเป็นเบิดล่ะ
อืม
ต้นใดบ่สมบูรณ์แล้วก็บ่เอา
ครับเราเฮ็ดได้เสมอแห้งครับงามแห้งข้างๆเราสิบ่มีหยังเลยแล้ว <coughs> ปีนี้สิโล่งเลย สมบูรณ์อีหลีครับผมโต๊ะโต๊ะแถวทั้งนอกน่ะจักจักปีครับทั้งต่อไปนี่
ใช่ครับนี่บ่
นี่ครับ
ตัวนี้อายุสามปีครับเนี่ย
สามปี
มันสิรุ่นกันปีเดียวนะ
รุ่นกับปีเดียว
ครับก่อนกันปีหนึ่งรุ่นกันปีหนึ่ง
อืมโอ้ตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเป็นหม้องเก็บน้ำเนาะครับ
ครับบ่พักแล้ว
ขุดแล้วก็เอาผ้าใบลง
ครับ
โอ้ยตัวสามปีครับที่ตัวสามปีนี่คือสิบ่เอาลูกเนาะครับปีนี้
บ่ทันเอาดอกครับ
เพิ่นสิให้มันได้สี่ปีแม่นบ่ครับจั่งซี้เอา
ให้มันสมบูรณ์แบบเต็มที่ก่อน
งามอีหลีตัวนี้เพิ่นยกโคกนิดนึงแม่นบ่ครับ
ยกโคกเลยครับ
สามปีนี่
ม่วนปลูกไม้ยกโคกหมดเลยครับเบิดทั่วแปลงเลย
ครับอืมเพิ่นยกโคกอันเสริมนิดนึง
ครับเพราะว่าดินทางนี้มันจากมันเป็นมันเป็นดินแดงอยู่มันจากดินต่ำๆจักหน่อยนะมันเป็นที่มันสิลาบครับ
อ๋อที่เพิ่นยกโคกนี่ดินมันอยากต่ำเนาะครับ
ครับมันบ่คือโนนทั้งทั้งพวกของเขาเจ้า
ครับทุเรียนเรางามอีหลีครับยอดเดิน
ยอดออก
ปกติปกติเพิ่นได้ยินมาไปเบิ่งมาเพิ่นว่าถ้ายอดเดินนี่ดอกบ่ออกบานตัวนี้มันสมบูรณ์บ่ครับมันออก
ดอกออกก็คันดอกออกมาพร้อมยอดมันสิเป็นดอกบ่สมบูรณ์คือกันได้บัด
อ๋อ
ดอกออกออกแบบกระปิดกระปอยนะออกบ่เต็มที่นะ
อืมถ้าแบบออกเต็มที่นี่ต้องต้องใบแก่
แม่นครับใบแก่ใบสะสมอาหารเต็มใบยอดให้มันสีนี่นะเนี่ยใบยอดมัน
โอ้ใบยอดมันสีนี่
ครับให้ใบให้ใบยอดมันนี่เห็นให้มันเป็นสีนี่นะ
โอ้เป็นสีนี่ครับ
ครับยอดดอกสิออกมาสมบูรณ์แห้ง
ดอกเสียวมาสมบูรณ์อืม
ครับดอกท้วนยาวแบบออกแต่ละงามันเต็มเลยล่ะดอกนี่
ครับ
<coughs> เพราะว่ายอดสิบ่ได้ญาติอาหารไปกินนะ
ที่ที่ที่มันออกดอกนี่ต้องอดน้ำบ่ครับ
ผ่อนน้ำอยู่ครับ
ผ่อนน้ำอยู่แม่นบ่
ครับ
ผ่อนผ่อนเท่ากับผ่อนลงปกติหดครึ่งชั่วโมงแม่นบ่ครับ
ครับ
จักมื้อหดเที่ยหนึ่งครับนี่
ปกติก็หดมือเป็นมือครับ
มื้อเป็นมื้อเนาะทุเรียนมันใหญ่เนาะ
ครับ
สวนสวนของเรานี่ไม่มองตีเลยครับงามแฮง มื้อนั้นมายืนเบิ่งอยู่ป๊าดทุเรียนนี่จะงาม บ่อยากเชื่อเลยครับทุเรียนสี่ปี เขามาเบิ่งเขาก็บ่เชื่อหรอกครับ
เขาเจ้ามาเบิ่งหลายอยู่พวก
เขาเจ้ามาเบิ่งหลายแต่เขาเจ้าบ่อยากเชื่อเพราะว่ามันงามอีหลีครับ สี่ปี เพิ่นว่า
ต้นม่วนที่งาม
ปีนี้เพิ่นสิเอาหน่วยว่า <coughs> เอาผลว่าต้นละสี่สิบหน่วยโอ้ยเอาได้แล้วครับงามอีหลีครับ
ว่าจะเอาคักๆสิได้ปานใดดอกบาดนี้ แต่สิว่าสิบ่เอาจะได้ติดถิ่ม <laughs> ว่าจะเอาคักๆจักสิติดหลายปานใดบ่ฮู้คือกัน
เออ มันแล้วแต่น้ำอากาศมันนำบ่
ครับมันมัน เฮ็ดดอกมันก็เรียบบ่มันก็บ่มันก็แล้วแต่มันก็หลายปัจจัยอยู่เด้ออกดอกดีบ่ดีก็ได้
ครับ เออ
แล้วแต่สภาวะอากาศคือกัน
ครับ
ยอดยอดบ่พร้อมใบบ่พร้อมก็ออกบ่ดีคือกันดอกก็ได้
ครับ อืม นี่เพิ่นแต่งแต่งกิ่งครับนี่เพิ่น แต่งตอนใหญ่แล้ว ถ้าให้ดีแต่งตอนน้อยจังสิบ่เสียดายกิ่งครับ
<coughs> กิ่งนี่มันสิกิ่งนี้สิเป็นกิ่งอันนั้นนะกิ่ง
กิ่งกิ่งแซงบ่
ครับกิ่งมันสิแซงหมู่ไปตัดออกมีกิ่งหนึ่งเห็นบ่ไปได้
กิ่งแซงหมู่เนาะต้องตัด นี่กิ่งแซงหมู่ เพิ่นได้ตัดออก
ไปฮอดก็ไปไปบ่ได้ไกลนะกิ่งแนวนี้
เออๆไปขวางหมู่บ่ไปแซงหมู่เนาะครับ
ครับ มันก็บ่ห้อยหน่วยนำกิ่งแนวนี้
อืม
มันสิห้อยแล้วจังซี่ได้บักทุเรียน
ครับ
ข้างๆที่มันสิบ่ค่อยห้อยเลยสังเกต
โอ้มันมันสั้นขึ้นเนาะ
ครับสังเกตเบิ่ง
อืมมันสิห้อยกิ่งไต่กิ่ง
ครับที่แต่ว่าเขาแนะนำเขาให้ตัดออกแต่น้อยนะ
ครับโอ้
คันมีคันคันบ่ตัดออกก็คือโยงให้มันคือโยงให้มันลงไว้แต่น้อยนะ
เออบังคับ
ครับแม่นครับเอา
ให้ให้ให้มันโน้ม
แม่นครับ
อืม
โยงให้มันได้องศามันนะ
เพราะว่ากิ่งกิ่งที่ที่มันจับหน่วยดีมันต้องมันต้องนอนแบบนี้เนาะครับ
แม่นแม่นครับเฮ็ดไปจังซี่ครับ
ครับนอนไปสิเนาะเพิ่นว่าโอ้ย
ครับ
ก็แต่งกิ่งก็ได้งามดีครับ เป็น ออกเป็นมุมบ่มีงาสอนเลยครับ แต่งกิ่งถือว่าได้งามแฮงครับ
ข้างบนอยากหนาอยู่ครับบ่เป็นหยังเอาไว้เลี้ยงเอาไว้สะสมอาหารก็ได้เพราะว่า
ครับ
เราบ่ทันหอยหน่วยวัดตรงอาหาร
อืม
ถ้าต้องตัดไปนำเหนื่อยพี่นายต้องตัดตรงนี้
ครับ ทุเรียนเราสุดยอดดีๆครับ
แต่ปีกายมีแต่หน่วยใหญ่ๆมันต้นสมบูรณ์นะ
ครับ อ่า สมบูรณ์ดีๆนะครับต้นมัน
บ่บ่บ่สมสี่ปีแล้วว่ะเนาะ
เออ
ใหญ่เนาะ
มันใหญ่ดีครับนี่สี่ปีนี่เบิ่งติล่ะครับใช้พายเบิ่งไกล
เขาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้าอั่น เขาเจ้าเขาเจ้าว่า เขาเจ้าที่แรกว่าหกปีเนาะ
ๆครับ
เพราะว่าสวนเขาเจ้าหกปีมันต้นต่ำอยู่นะ
งาน
ครับที่แรกเขาเจ้าบ่ทันรู้อายุเพิ่นเนาะ
อืมอืม มันอยู่ที่เฮาบำรุงเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ครับ
ครับบำรุงได้นี่ สมบูรณ์ อาหารนี่ พวก ทางดินนี่เป็นจั่งใดครับ ใส่หยังแหน่ครับ
ช่วงธรรมดาบ่ได้เฮ็ดดอกเฮ็ดหยังก็ใส่สูตรสูตรเสมอครับสูตร
สุดเสมอ
ครับ
อืม
เทื่อก็ยี่สิบเจ็ด หกหกเลยนะครับ
ยี่สิบเจ็ดหกหกพวกอินอินทรีย์ได้ใส่บ่ครับ
ครับที่ สมอยู่ครับสมมีซี่นะ
อินทรีย์กับผสมเนาะครับ สลับบอกยังไงเนาะ
สมใส่เลยครับสมใส่กันเลย
สมใส่กันเลยโอ้
อัตราอัตราส่วนหนึ่งตัวหนึ่งสมหวานใส่เลย
อินทรีย์กับสูตรสูตรเสมอบ่ครับอืมเพิ่นใส่ ใส่นี่จักเดือนหนึ่งใส่เทื่อหนึ่งครับ
ประมาณยี่สิบมือครับส่วนนี้
ยี่สิบมื้อใส่โอ้เพิ่นเฮ็ดยี่สิบมื้อใส่ เพราะทุเรียนเราสมบูรณ์นะครับงามอีหลีครับ
ฮอร์โมนฮอร์โมนทั้งใบให้เป็นไปได้นี่
คลิป
สิบมื้อสิเทื่อนึงแฮงดีแฮงเลยบักทุเรียน
ฮอร์โมนทางใบแม่นบ่ครับอืม
แม่นครับมันมากแฮงเลยทั้งหมดทั้งใบ
โอ้ฮอร์โมนทางใบนี่ขาดบ่ได้เลย
ครับ ครับ
ถ้ามีเวลานี่สิบมื้อ
คันมีเวลาให้เพิ่นเด้
มีเวลาให้เพิ่นสิบมื้อทางใบนี่คักแฮงบ่ครับ
ครับ ใบมันสิสีหนาสีเข้มใบสมบูรณ์ดีแฮงนะ
อืม โอ้ปกติเพิ่นก็ฉีดอยู่แต่ว่าผม ฉีด บ่บ่ได้
ลางเทื่อก็บ่ได้ตามเป้าหมาย
บ่ได้ตามเป้าหมาย
ลางเทื่อมันก็มันงานหลายหลายอย่างเนาะจักลางเทื่อก็บ่ได้บ่ได้เต็มที่ปานใด
เออ ครับโอ้ย ขนาดบ่บ่เต็มที่เลยนี่
ครับ
<laughs> ถ้าแม่นสิบมื้อฉีดตัวเที่ยหนึ่งนี่มันสิคักกว่านี้นะครับ
พวกขี้ไร่เดือนละสองเทื่อก็ถือว่าดีแล้วล่ะคัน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 เฮ็ดได้
ครับ ทางใบแม่นบ่ครับอืม
ครับ มันสิได้กาพวกแมลงกัดยอดกัดหยังพวกเพลี้ยพวกหยังออกดีๆนะ
ครับ นี่เบิ่งทุเรียนสี่ปีครับ ผู้ใดมาเบิ่งก็สิเถียงคือว่าแล้วครับ มันโพดอีหลีครับโอ้ย
ที่แรกมันปลูกบ่หลายมันก็ดูแลเต็มที่เนาะ
ครับ
ว่าจะเอาคัก
เออ ตัวนี้ตัวตัวตัวสี่ปีนี่หกสิบต้นมาดิครับ
มันจักต้นผมก็เบิ่งแต่เรื่องแถวเนาะผมก็นับเอา
อืม อืม อืมอุ้ยหกสิบต้น นี่ครับ
หกเจ็ด เจ็ดหก หกสี่สิบสองต้น
อืม
สี่สิบสองต้น
ครับเพิ่นสี่สิบสองต้น
สี่พันต้นคันหน่วยเต็มที่บ่น้อยเนาะครับเนาะ
ครับ โอ้หน่วยเต็มที่เพิ่นก็ เครื่องล้านแล้วครับ <laughs> คักแห้งครับ
เบิ่งดอกมันสิดอกมันสิมาดีบ่ดอกมันแต่ว่า
ครับ
<coughs> ความคิดความคิดที่แรก <coughs> บ่คือ <coughs> บ่คิดว่ายอดอ่อนสิมาไวบัดนี้
อืม ปกปก <coughs> ปกติถ้า ถ้าถ้ามันยอดอ่อนบ่ออกนี่ดอกมันสิออก
โอ้ย
ดีกว่าบ่ครับ
แม่นครับมัน
อืม
ตาดอกสิออกมาแบบทีแล้วล่ะ
แบบทีเลย
แบบที
อืม นี่คือมีการเทคนิคการที่จะเอาดอก เอาผล
บางทีล่ะเอากิ่งดอกมันสิมานำยอดสิมานำนะยอด
เออยอดมานำ ยอดมานำบาดนี้ดอกเพิ่นก็สิบ่อยากออกแม่นบ่ครับ
ออกออกแต่ว่าก็ก็ออกอยู่แต่ว่าก็สิบ่ บ่บ่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ คลิปนี้มาขอความรู้เกี่ยวกับทุเรียนครับ แนะนำอันผู้สิปลูกมือใหม่นะครับ เกี่ยวกับปลูกทุเรียนนี่เฮ็ดจั่งใด
ทุเรียนนี่ มันก็ ผมว่าบ่ยากเดะ
ครับ
ว่าแต่เราตั้งใจเฮ็ดดีๆ
อืม
ผู้ลางคนก็คิดว่ามันสิยากก็บ่กล้าปลูกจั่งซี้นะ
ครับ
ผู้ลางคนไปเว้าฟังหม้องนี้ว่าโอ้ยทุเรียนปลูกก็ตายจะไปหาปลูกมันเฮ็ดยากก็ว่าจั่งซี้นะ
ครับ
<coughs> ผมว่าเอาคักๆแล้วปลูกมันมันก็บ่มันก็บ่ต่างกับผลไม้ตัวอื่นแหละผมว่า
ครับ
ว่าแต่เราดูแลรักษามันดีๆนะ
ครับ อืมแสดงว่าเทคนิคนี่เพิ่นว่าปลูกบ่ยาก
ตามตามความคิดผมนะผม
ครับ เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นว่าบ่ยากบ่ยาก
<coughs> ครับ
ส่วนมากมีแต่คนว่าผู้ใดปลูกก็ตาย ผู้ใดปลูกก็ตาย ตายที่บ่รดน้ำ
บ่รดน้ำแหน่บ่บ่รักษาโรคมันแหน่จั่งซี้เนาะ
<laughs> บ่รักษาแหน่เนาะครับเออ
ครับ เวลาเป็นโรคเป็นหยังก็รักษามันแหน่จั่งซี้นะก็ทำทำดูแล
ครับ
สิ่งมีชีวิตทั่วๆไปล่ะ
อืม
มันก็มีอุปสรรคแหน่จักหน่อย
ครับ ครับคลิปคลิปนี้ขอจบซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ เออเอามาเอาความรู้เกี่ยวกับปลูกทุเรียนครับ ทุเรียนเรางามดีครับ ทุเรียนงามดีครับ ทุเรียนสี่ปี สี่ปี ถ้าถ้าถ้าบ่เห็นก็ ส่วนมากก็สิบ่เชื่อคือว่านะครับ เบิ่งครับทุเรียนสี่ปี ปีนี้เพิ่นจะเอาหน่วยแล้วครับ คลิปนี้ขอจบซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่